โอ้ยเจ้าขายจานอะไรจานละ50 บาท
จ้า
ปลาหยังปลาซิ่วปลาขาวหน่อย
ขาวโคราชปลาขาวหัวแข็งจ้ะ
มาแต่ใส่ปลาตึกไม่ใส่ใหญ่
ปลาบ้านทุ่งแร่ค่ะ
บ้านทุ่งแร่
จ้ะอยู่ห้วยหลวงบ้านเฮา
อ๋อปลาให้หลวงพี่น้องนะครับ เรามาขายตลาดเทศบาล จานละ50 บาทเพราะซื้อของเราอยู่นี่ครับนี่เอาไปทอดกรอบๆเนาะ
จ้ะ
มาขายประจำอยู่ไว้ใหญ่
ค่ะมาขายอยู่ได้มื้อใดมาได้มาก็ได้มาถึงได้ก็ได้มาขายแต่บ่ได้ก็มา สองสามมื้อก็มาเทื่อนึง
เพิ่นเปิดได้จักโมงเลิกจักโมงเนี่ย
กะอัน2 โมงก็กลับแล้วจ้า
2 โมงก็ได้กลับแล้ว
บ้านเพิ่น
มันเป็นฟุตบาทเนาะ
จ้า
ท่านผู้ชมนะครับวันนี้พาพี่พ่อน้องนำมาเลาะตลาดนะครับตลาดสดเทศบาล
หาอยู่หากินเนาะอีพอเนาะ
เพิ่นเปิดตั้งแต่ บ่ได้ตี 5พี่น้อง8 โมงก็เลิกแล้วนะครับ ปลาสดๆนะครับ ปลาเราขายจานละ50 บาทนะครับ พอสื่อของเราครับพี่น้องนะครับ เกษตรพี่น้องนะตรงละ10 บาทนะครับ ตรงละ10 บาท คือคักแต่เช้านะครับตลาดนี้นะครับ ผักกระย่างก็มีนะท่านผู้ชมนะครับ คือคักแต่เช้านะครับ
สะเดา10 บาทแม่
10 บาท
ท่านได้ลวกด้วยจ้า
อันนี้เขาย่างก็เนี่ยครับ
ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกค่ะ
ข้าวเหนียวปิ้งใส่เปลือกนะครับ
อันละ 5 บาทค่ะ
อันละ5 บาท
อร่อยหวานมันค่ะ
หวานมันวสันละวานะครับพี่น้องนะครับตลาด
ลองชิมดูจ้า
เพิ่นเปิดแต่ดึกๆแต่เช้านะครับนี่8 โมงก็เลิกบ่ครับ
ฮะ
8 โมงก็เลิกบ่
บอจ้ะ
เลิกจักโมง
อันพูละ90 โมงพูละค่ะ
90 โมง อ๋อครับเพื่อนผลการเกษตรนะท่านผู้ชมนะครับถือนะครับตลาดนัดบนนะครับ10 บาทเราขายนะครับ
ของ สวยๆค่ะ
ของสวยนะครับ
หนุ่มพาเพลินอุดรเราเนาะ
สวยๆนะครับ
สวยไหมคะแม่ค้าก็สวย
คน แม่ค้าก็สวยพี่น้อง แม่ค้าก็สวยสวยเพิ่งใช้เบื้องหน้าแม่ค้า โคตร
สวยไหมคนอุดร
สวยสวยคนอุดรสวยผู้สาวเหลือหน่อย
จ้าเฮ้ย
<laughs> เอา10 บาท10 บาท10 บาทกับท่านผู้ชมนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับ พืชผลทางการเกษตร แต่ถือพืชผลทางการเกษตรพี่น้องนะครับช่วยใช้กระถือนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้กล้วยวีละ20 บาท20 บาทนะครับท่านผู้ชมนะครับ20 บาท30 บาทนะครับ20 บาท30 บาท นะครับ พืชผลทางการเกษตร โอ้บักทั่วปี ทั่วปีมาละ10 บาท พ่อซื้อไปตำไม่ได้ครับเนี่ย ทั่วปีเล่านะครับมาละ10 บาท10 บาท10 บาท ครับพืชผลทางการเกษตรถุงละ20 บาทเราขายบักนาวบ่ถุงละ20 บาทนะ
5 บาทแล้วจ้ะ
20 บาทเบิด บักพร้าวก็มีพร้าวน้ำหอม พร้าวน้ำหอมก็มีครับท่านผู้ชมนะครับ คือคักแต่เด็กๆนะครับตลาดนี้นะครับคือคักแต่เช้าเลยครับวันนี้พาพี่พ่อน้องนะครับมารอตลาด เช้าแล้วครับวันนี้นะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับ เตือนนะครับว่าเยอะใส่กระถือนะครับพืชผลทางการเกษตรนะครับ ถือมากเลยนะครับ ครับอุดรเฮาช่วงนี้ครับ เทศกาล งานทุ่งศรีเมืองนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วอุดรนะครับงานทุ่งศรีเมืองนะครับ แม่ค้าก็ยังคึกคักคึกคักอยู่คือเก่านะท่านผู้ชมนะครับ คึกคัก คึกคักคึกคักคือเก่านะครับ ละ15 บาท ครับผักกาดขาว ผักหอมมาละ5 บาท บ่ อยู่บ้านได้
รับเพิ่นพ่อ
หืม
ไปว่าไก่ลูกหลาน เดี๋ยวผู้ให้อยู่
แม่นปลาทูเนาะตลาดเนาะขาดปลาทูเป็นตลาดปลาไดครับ ครับปลาทูนะครับ20 บาท25 บาท เรื่องเองบ่
ค่ะ
อ๋อคนเรื่องเองนะครับปลาทูนะครับท่านผู้ชมนะครับปลาทูนะครับ การเกษตรพี่น้องนะครับ ผลไม้หลากใหม่ เพียบเลยนะครับ เพียบเลยเพียบเลยนะครับ ครับ ครับเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเยอะแยะเลยนะครับ50 บาท55 บาท10 บาทนะครับเงิน5 บาท10 บาทเข้าตลาดได้นะท่านผู้ชมนะครับเยอะแยะเลยนะครับ ครับ5 บาท10 บาทเข้าตลาดได้นะครับ ครับ ตลาดเทศบาลนะครับพี่น้องนะครับ ของจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมนะครับวางขายตามฟุตบาทนะครับขายแบบบ้านๆเลยนะครับขายแบบธรรมชาตินะครับบ้านๆเลยนะครับพี่น้องนะครับ ครับตลาดนะครับขายแบบบ้านๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปลาครับโลเท่าไรครับปลานี่ โอ้ครับปลาเดี๋ยวนะครับ ครับเยอะแยะเลยพี่น้องนะครับ ตลาด ถ้าพี่น้องมารอตลาดตะเสาแล้วนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ลูกปลาแล้วนะครับ นี่เด้หนูนี่เด้นี่150 บาท ครับ อันนี้อันปลานางบ่ครับเนี่ย ปลานางนะครับโอ้ครับ ตัวงามๆพี่น้องนะครับปลานางครับ ไก่นะครับ โอ้ยไก่เรามีตัวใหญ่ๆพี่น้องนะครับ เอา บักพริกมะนาว เพียบเลยพี่น้อง มีตะลูกใหญ่ๆนี่เลยคนย่าได้หยังมาขายครับเนี่ย บักม่วง บักม่วงโลละ40 บาท บักม่วงหยังครับเนี่ย บักม่วงแก้วขมิ้นนะครับ โอ้อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นอากาศเย็นนะครับ อากาศเย็น อยู่บ้านไหนมาขายประจำอยู่บ่ อ๋อเราอยู่บ้านหนองน้ำเข้มพี่น้องยานางเราก็มีครับเนี่ย ยานางก็มีครับ ผักแค่เอาไปแกงส้ม แกงส้มใส่ปลาข้อใหญ่ ครับ จานละเท่าไรนั่นน่ะ จานละ10 บาทพี่น้องนะครับ ครับ เปิดผลตามฤดูกาลนะครับพี่น้องนะครับขายถูกๆนะครับ น้องปลาร้าครับ60 80ซื้อไปใส่ตำมะฮุง ซื้อไปใส่ตำมะฮุงพี่น้อง ปลาทูพี่น้องนะครับขาดปลาทูบ่ได้คือตลาดนะครับแต่ขาดปลาทูบ่เป็นตลาดเลยนะครับ ครับ โอ้ปลานิ่นก็มีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง ดูครับ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆดูครับปลานะครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ ตัวใหญ่ครับ เป็นตะปะย่างตัวใหญ่ ครับ ตัวน้อยก็มีพี่น้อง ขายโลเท่าไร โลละ70 บาทพี่น้อง ครับปลานิ่นนะครับโล70 บาท ครับ ที่ไปย่างนะครับ บ้านเฮาเลยครับนี่ มันแซงพี่น้องนะครับ มันแซงบ้านเฮานะครับ มันแซงมันแซง นะครับ ผักกะแยงพี่น้อง มาจากบ้านนอก จากทุ่งไร่ทุ่งนานะครับจากทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ จากทุ่งไร่ทุ่งนาเลยนะครับนี่ครับ ครับ มาจากทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานะครับท่านผู้ชมนะครับ
ขายบองงามที
คนขายก็งามครับ
เออพูดให้หมดอย่าพูด
กล้วยสวยคนงามครับ ครับ หวีละเท่าไร
จ้า ราคาตามป้ายเลยค่ะ
ราคาตามป้ายนะครับ สวยๆลูกสวยๆนะครับ ลูกสวยๆแม่ค้างามๆ ขายประจำนะ
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะครับขายทุกวันนะครับติดต่อได้ขายได้ทุกวันนะครับ จะวางขายแต่ตอนเช้าใช่ไหม
ถึงบ่าย 3จ้ะ
ถึงบ่าย 3อ๋อคนขายแต่เช้าถึงบ่าย 3มาท่านผู้ชมนะครับ นะครับ อยู่หน้าทุ่งศรีเมืองนี่แหละครับนี่ ทุ่งศรีเมืองกำลังจะเป็นงานแล้วนี่ งานทุ่งศรีเมืองกำลังจะมาแล้วครับของจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้กล้วยหอมตลกสวยๆใหญ่ๆงามๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ สวยมากเลยนะครับนี่ตลกใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวจะไปกินนะครับดูครับ ลูกใหญ่ๆนะครับสวยๆงามๆเลยนะครับกล้วยนะครับ สวยมากกล้วยเนี่ยมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
มีหลายจังหวัดค่ะมีรถวิ่งไปเอาที่สวน
เหรอ เอาไปเอาเองหรือว่าเขามาส่ง
ไปเอาเอง
ไปเอาเองเหรอ
ค่ะ
โอ้
ใช้หลายจังหวัดเพราะว่า
เหรอหลายจังหวัด
ทุกวัน
แล้วมีทุกวันขายทุกวัน
ทุกวัน
ปกติในแถวเราไปเอาแถวเพชรบุรีแถวไหนหรือว่าไปเอาแถวไหนจังหวัดไหน
อุดรเราก็มี
อุดรก็มีใช่ไหม
ใช่
กล้วยหอม
ภาคเหนือภาคใต้มีจ้ะ
ผักหอมผักหอมอุดร
มีหลายที่
สวยครับ สวยสวยผมเห็นเขาขายแถวโพนพิสัยอะไรครับ
โพนพิสัยก็เยอะ
เยอะเยอะสองฝั่งทาง ครับ เอากล้วยหอมพี่น้องนะครับ ฝากด้วยครับ อ๋อยอดอุดรเฮานะครับ ฝากกล้วยแล้วมันฝากแม่ค้า ฝากกล้วย <laughs> แม่ค้ามีเจ้าของแล้ว ฝากก็ได้ <laughs> หยอกแม่ค้าขายกล้วยหอมมีท่านผู้ชมนะครับ สวยสวยกล้วยรอดไม่ตะลุกยังไงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอาขายดีขายดีนะครับเด้อครับเป็นกำลังใจให้นะครับนะครับ